สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูมะเขือนะคะ กำลังออกลูก ลูกไม่ดกนะคะ แต่ว่า ก็ พอได้กินเนาะ ผักสวนครัวนะคะ พื้นที่ตรงไหนว่าง ก็ปลูก อยากกินอะไรเราก็ปลูกก็ลง อันนี้เป็นฝีมือของสามีนะคะ นี่ ก็จะเริ่มมีเพี้ยนะคะ อันนี้เพี้ยแป้ง เดี๋ยวเราจะหาวิธีจัดการเพี้ยแป้งนะคะ นี่ดอกมะเขือกำลังออกนะคะ นี่แล้วก็มี ดาวเรืองนะคะ ปลูกไว้ สวยงามด้วยแล้วก็ไหว้พระด้วย แล้วก็จะไล่แมลง เอ๊ะแต่ไล่แมลงทำไมเพี้ยถึงมาลงนะ นะคะ มีมะละกอ หน้าฝนนะคะ ก็จะอุดมสมบูรณ์ มะละกอก็งาม แต่ว่าซ้อนกัน3ต้นต้องเอาออกแล้ว อันนี้ทำปุ๋ยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แต่ว่า ยังไม่โดนแดดก็เลยยังไม่เป็นสีแดงนะคะ เขย่าก่อน อันนี้เราทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เขาต้องเขย่า ถ้าเขานอนก้นแล้วเราก็ต้องเขย่า วิธีการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เดี๋ยวรอบหน้าจะทำคลิปให้ดูนะคะ วันนี้พามาชม ต้นไม้ อันนี้ดอกโบตันนะคะ เขาอุ้ย รวยไม่เลิกเราออกดอกอีกแล้ว จะได้โชคได้ลาภแล้ว เป็นความเชื่อนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ว่าถ้าต้นรวยไม่เลิกออกดอกแล้วจะมีโชคลาภ นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผู้เฒ่าเฝ้าบ้านเนาะ คนโบราณเขาจะเรียกผู้เฒ่าเฝ้าบ้านก็คือโบตันนะคะ เป็นไม้มงคลเช่นกัน นี่ไม้มงคลของเรานะคะ อันนี้ต้นลิ้นกระบือนะคะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นสี เขาเรียกสีอะไร สีแดง สีแดง เลือดนกใช่ไหม เนี่ยค่ะ ลิ้นกระบือเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือด้านหลัง ของเขาจะเป็นสีแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้แหย่แย้นะคะ เป็นไม้มงคลที่ เวลาเขาทำพิธี เททองหล่อพระหรือทำวัตถุมงคลนะคะ นิยมนำไม้แย่ๆเข้าไปเป็น มวลสารในนั้นด้วยนะ อันนี้ ตามโบราณท่านว่ามานะคะ อันนี้ก็จะเป็น บอนนะคะ บอน สาวน้อยปะแป้งของเราหรือบอนนะคะ ไม้มงคลเช่นกัน นี่เลย เพิ่งมา ใหม่ๆสดๆร้อนๆนะคะ คือเปปิลอน ที่เขาโฆษณากันทางเพจนะคะ ก็ซื้อมาแล้ว เราก็จะให้คุณสามีเอาลงดินปลูกนะคะ ในกระถาง จะดูว่า เขาจะ เฮ้ย มีรากออกตามตรงนี้ด้วยค่ะ คุณผู้ชม นี่ มีรากออกด้วย โอ้ สามารถปลูก ทำตัดกิ่งออกปลูกได้เลยตัวนี้ ขยายพันธุ์ได้อีก เปปิลอน เขาว่าเป็นผลไม้ เทวดา เอ๊ะ เราจะมาดูกันว่าจะใช่หรือเปล่า ลักษณะเปปิลอน ยังไม่เคยเห็นของจริงนะคะ เคยเห็นแต่ในเพจ เดี๋ยวสัก3เดือน เขาบอก3เดือนได้กินผล เราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ 3เดือน ว่าจะได้ออกผลจริงหรือเปล่า แล้วก็ จะอร่อยจริงไหม เป็นผลไม้เทวดาหรือเปล่า นะคะ พี่แดงทำอะไรอ่ะ
กะเพรา
อ๋อ ผัดกะเพราเหรอ อุ้ยเจ้านี่ขยันทำกับข้าวให้ลูกให้หลานห่อ
เก็บไปให้นู่นแม่ยูมันทำขาย
อ๋อ
แกง มันเยอะกินไม่ทันหวั่นไหวหรอก
เออเออ เออ
จังหมด หน้านี้กะเพรางาม
ของตะลันกะเพราไม่งามเลยหน้าฝนเนี่ย
มันตัดนานแล้วไงมันแล้งเผาแล้ว
เออ
อันนี้มันเพิ่งแตกใหม่ๆเยอะ
เออ
ตัดไปให้แม่ดูมันทำกับข้าวขาย เยอะแยะ วันนี้ไม่ออกไหนเลยออย
ไปสินี่ แต่งตัวแล้วนี่
ไปไหน
ไปสำนักงาน รังนกก็ยังอยู่ดีอยู่เลย ขนาดลมฝนมาแรงๆนะคะ อันนี้เราเพาะพันธุ์องุ่นไว้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะไปเตรียมลง ตรงดินที่อุดรนะคะ แต่ว่าต้นจะรอดถึงตอนไปอุดรหรือเปล่าไม่แน่ใจ องุ่น องุ่น เคยเห็นแต่เขาปลูกกันเป็นสวน แต่เราปลูกแค่กระถางเดียว จะรอดหรือไม่รอดมาดูกันค่ะ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูคราวต่อไปนะคะ นี่ก็ต้นองุ่นนะคะ แต่ว่าดูใบองุ่นของเรา แมลงเจาะซะแล้ว ใบองุ่นที่ โอ้ย จะสังเคราะห์แสงยังไงเนี่ย ดูไม่มีใบแล้วอะ ใบร่อนหมดเลย เหี่ยนหมดเลยเนี่ย ต้นนี้ก็มีลูกเดียว แต่ดก เอ้ย ไม่ใช่ แต่ลูกโตแล้วนะคะ มีลูกเดียวแต่โตแล้วเราก็จะเด็ดแล้ว เดี๋ยวเขาแก่นะคะ โตกว่านี้ไม่ได้ละ เด็ดเลยดีกว่า โอ้ ต้นนี้หลายลูกเลย จับลูก 3 ลูก 4 ลูกแล้ว แต่ยังไม่โต รอสักพักก่อน รอก่อน รอก่อน
อ้อยได้กี่เหรียญแล้วอ้อย
อันนี้เราก็จะเด็ดแล้ว เด็ดเลย หมดแล้ว มีต้นละลูก 2 ลูก